ดูไว้ไม่โดนหลอก iPhone ที่เราถืออยู่มาจากประเทศอะไร และสามารถซ่อมเคลมที่ไทยได้หรือเปล่า ใครที่กำลังจะซื้อเครื่องหิ้วหรือเครื่องมือสองต้องดูเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับที่หลายๆคนในแฟนเพจแล้วก็ใน channel เนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยนะครับว่า iPhone ที่ใช้เนี่ยพี่มันเลขรหัสตรงนี้ตรงนี้ในโมเดลเนี่ยมันเป็นของประเทศอะไรกันแน่ แล้วถ้ามันเป็นของต่างประเทศของหิ้วมา มันจะสามารถเคลมในไทยได้หรือเปล่านะครับเออก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงมากๆเลยนะครับ วันนี้เนี่ยตี๋ไอซ์เลยรวบรวมข้อมูลนะครับ จะมาพูดคุยว่าโมเดลตัวเนี้ยชื่อตัวเนี้ยรหัสตัวเนี้ยมาจากประเทศอะไร แล้วโมเดลตัวไหนจะสามารถเคลมในไทยได้นะครับ แต่ก่อนจะไปคุยกันนะครับ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยตอบคำถามตี๋ไอซ์นิดนึงว่า iPhone ที่เพื่อนๆถืออยู่เนี่ยรหัสอะไรแล้วมาจากประเทศอะไรกันบ้างนะครับเออคอมเมนต์เล่าให้ตี๋ไอซ์ฟังนิดนึงนะครับ และที่สำคัญสุดๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิว ในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ อีกนิดเดียวจะแสน sub แล้วนะครับ ช่วยๆกันหน่อยนะครับอ่ะไป่ะถ้ากดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยว่า รหัสตัวนี้เนี่ยมันมาจากประเทศอะไรนะครับอ่ะมาดูวิธีเช็คกันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะรู้ได้ยังไงว่า iPhone ที่เราถืออยู่นะครับ มันเป็นรหัสจากประเทศอะไรนะครับ โดยวิธีการเช็คนะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นเนี่ยไปที่หัวข้อทั่วไปนะครับ เลือกไปที่เกี่ยวกับครับ แล้วเราจะเห็นในหัวข้อที่ชื่อว่าเลขโมเดลนะครับ เออ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขโมเดลขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ และตรงท้ายเลขนะครับ จะมีคำว่า slash แล้วก็ตัว A ใช่ไหมครับ ตรงก่อนหน้าคำว่า slash ตัว A นั่นแหละครับ จะเป็นรหัสของประเทศ iPhone เครื่องนี้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นของประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นรหัส ที เอช นะครับ อ่า ถ้าเป็นของประเทศไทยก็เป็น ที เอช นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็จะเจอรหัสที่ไม่ใช่ ที เอช อะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่โดยส่วนมากเนี่ยเครื่องต่างประเทศที่จะมาเจอในไทยเนี่ยจะเป็นรหัส LL ครับ LL ตัวนี้เนี่ยจะเป็นของสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็รหัส Za หรือว่า ซี เอ นะครับ จะเป็นเครื่องมาจากสิงคโปร์ รหัส ซี พี หรือว่า แซด พี เนี่ยจะมาจากฮ่องกงหรือว่ามาเก๊านะครับ รหัส X นะครับจะมาจากออสเตรเลียแล้วก็นิวซีแลนด์นะสองประเทศนี้นะครับ และรหัสอีกรหัสหนึ่งที่เจอในไทยบ่อยเหมือนกันนะครับนั่นคือ CH นะครับนั่นก็คือมาจากจีนนั่นเอง ส่วนรหัสอื่นๆนะครับมีอีกเพียบเลยนะครับ เดี๋ยว ตี๋ไอซ์เนี่ยจะขึ้นภาพเป็นตารางเอาไว้ให้ได้กันนะครับ ใครที่อยากจะรู้ว่ามาจากประเทศอะไรก็ลองหยุดพลอตดูสักแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเยอะมากตี๋ไอมาพูดไม่น่าจะหมด โอ้โหยาวเหยียดเลยนะครับ โอเค มาครับ พอเรารู้แล้วนะครับว่า iPhone ที่เราถืออยู่เนี่ยมาจากประเทศอะไร ก็จะมีคำถามต่อยอดออกไปอีกว่าพี่ครับ iPhone ที่ผมถืออยู่มันเป็นเครื่องหิ้ว แล้วถ้าเกิดมันพังขึ้นมามันเสียขึ้นมาเนี่ยผมจะเอามาซ่อมเอามาเคลมในประเทศไทยได้หรือเปล่า อันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าจะสามารถซ่อมได้ไหมสามารถเคลมได้ไหมเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเป็นโมเดลกับตัวที่นำเข้ามาในประเทศไทยหรือเปล่านั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆนะครับรหัสจากหลายๆประเทศเนี่ยก็ใช้โมเดลเดียวกันกับตัวที่นำเข้าในประเทศไทยนะครับอ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเช็คได้ยังไงนะครับ โดยวิธีเช็คเนี่ยให้เราไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมเลยครับ จากนั้นเนี่ยไปที่ทั่วไปครับ แล้วก็เลื่อนลงมาสุดเลยนะครับ จะเห็นในส่วนของกฎหมายและระเบียบข้อบังคับนะครับ กดเข้าไปครับ เราก็จะเห็นใบรับรองระเบียบข้อบังคับนะครับ นี่ และบนสุดนะครับจะเขียนว่าโมเดลนั่นเองนะครับ อย่างที่ที่ไอถืออยู่เนี่ย iPhone X นะครับ เป็นโมเดล เอ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นั่นเองอ่าแค่นี้เราก็จะรู้นะครับว่า iPhone ที่เราถืออยู่เนี่ยมันเป็นโมเดลอะไรอ่าและโมเดลที่นำเข้ามาในประเทศไทยอะพี่มันเป็นโมเดลอะไรแน่ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าแต่ละรุ่นนะครับที่นำเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีเลขโมเดลนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่าง iPhone เจ็ด iPhone แปด iPhone เจ็ด Plus ก็จะมีเลขของตัวเองไปนะครับ ซึ่งในประเทศไทยนะครับก็จะมีตัวเลขตามนี้ที่ไอรวบรวมมาเรียบร้อยนะครับ แต่จะเริ่มตั้งแต่ iPhone เจ็ด เป็นต้นไปแล้วกันนะครับ อย่าง iPhone เจ็ด นะครับเลขโมเดล เอ หนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด ครับ iPhone เจ็ด Plus เอ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ครับ ในส่วนของ iPhone แปด นะครับ เอ หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ครับ iPhone แปด Plus นะครับ เอ หนึ่งแปดเก้าเจ็ด นะครับ ในส่วนของ iPhone สิบ นะครับ นั่นคือ iPhone ที่จะไอถืออยู่นะครับ รหัสโมเดลในประเทศไทย เอ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็คือเมื่อกี้เลยนะครับ ที่จะไอเปิดให้ดูนะครับ เอ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง เลยนะ ในส่วนของ iPhone เท็น เอส นะครับ เอ สองศูนย์เก้าเจ็ด นะครับ iPhone เท็น เอส Max เอ สองหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ iPhone เท็น อาร์ เอ สองหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ iPhone สิบเอ็ด เอ สองสองสองหนึ่ง นะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro เอ สองสองหนึ่งห้า นะครับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เอ สองสองหนึ่งแปด นะครับ และ iPhone เอส อี สอง นะครับ เอ สองสองเก้าหก นั่นเองอ่ะอันนี้ก็คือเลขโมเดลที่ iPhone แต่ละรุ่นเนี่ยนำเข้ามาในประเทศไทยก็จะต้องเป็นโมเดลตัวนี้เลยนะครับ ที่จะสามารถเอาไปซ่อมเอาไปเคลมกับทาง Apple Store Icon สยามได้เลยเลยว่าเป็น iService iCare อะไรต่างๆ ในประเทศไทยได้เลยนะครับอ่าก็ลองไปเช็คกันดูนะครับว่า iPhone ที่เราถืออยู่เนี่ยมันเป็นโมเดลตามนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นโมเดลตามนี้ปุ๊บเนี่ยพัง เสียสามารถไปเคลมไปซ่อมในประเทศไทยได้เลยนะครับผมอ่าเรียกได้ว่าคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะตอบปัญหาคาใจของหลายๆคนว่าเฮ้ยเลขตัวนี้เนี่ยรหัสแบบนี้เนี่ยมันมาจากประเทศอะไรกันแน่นะครับอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์ด้วยนะครับเพราะว่าคิดว่าน่าจะมีหลายคนเนี่ยยังไม่รู้กันนะครับว่ารหัส iPhone ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันมาจากประเทศอะไรกันแน่เขาจะได้รู้กันสักทีนะครับว่าเขาใช้ iPhone มาจากประเทศอะไรกันอยู่นะฮะก่อนจากกันวันนี้นะครับก็อย่าลืมตอบคำถามตี๋ไอนะครับว่า iPhone ที่เพื่อนๆถืออยู่เนี่ยรหัสอะไรและมาจากประเทศอะไรกันบ้างนะครับและที่สำคัญสุดๆนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวด้วยนะสำหรับวันนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ